มันไม่ smooth มันวอกแวกมัน
ใช่ใช่ใช่
ติดด้านซ้ายไม่ด้านขวาไม่เป็นไร ด้านขวากลับ ซ้ายยาวเลยครับ
โอเค ตรงนี้เนี่ยมัน
มันจะมีกลับรถ
ไม่คืนเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย
ทำไม ต้องส่งคันเร่งอย่างเดียวเลยซึ่งผมอะไรวะ
ไม่ใช่อ่ะนะ
แล้วมันทำให้รู้สึกแบบขับแล้วเหมือนเราขับรถไป
น่าจริงๆพวงมาลัยมันจะต้องแบบว่า อยู่ใน
เสถียรกว่านี้
เออมัน จริงๆมันจะต้องคืนมันต้องตรงแล้วไง
ใช่ครับ แล้วอย่างเงี้ยช่วงล่างผม อะไรก็ไม่รู้
เหมือนกันเลย
ไม่คืนนะครับพวงมาลัยไม่คืน ไม่คืนเลย
ต้องคอยประคองตลอดเวลา
ใช่ผมปวดมือมากมือแบบ
ปวดจะปวดตรงไหน
ใช่ครับผมปวดตรงข้อมือ เพราะมันต้องเกร็งตลอดเวลา
เนี่ยถ้าเวลาแบบโดน พื้นที่มันขรุขระมันจะ
มันป๊บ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 
ใช่มันแล้วมันไปมันก็จะมันก็ไปเลยนะ
มันจะชนคนตายอะครับ หรือไม่เขาก็ชนเรา
อันตราย
โอ้แล้วผมฟุกมากเลยนะคันแรกในชีวิตสำหรับป้ายแดง เจอทุกอย่างเลย
ตอนนี้เรียกว่ามาตรฐานโตโยต้าเนาะ
มาตรฐาน
ความปลอดภัยนะ คือในยุคสมัย 2014 แล้วมันไม่น่าจะต้องมานั่งคุยเรื่องพวงมาลัยกันอีกแล้ว
ใช่ฮะ
ไม่น่าเลย
แหมเขาบอกเกมสั่งได้ฮะพี่
ใช่ V Control
แต่กูสั่งไม่ได้เลย ขำไม่ออกแล้วตอนนี้
คนไม่รู้ก็คิดว่ามันเป็น
มันปกติ
เออ
มันธรรมชาติของรถแต่ผม เจมส์อาจจะเพิ่งขับรถคันแรกก็ได้มั้งครับ เจมส์เลยบอกปกติ
ไม่รู้ว่าพวกนัก test drive อ่ะ
ฮะ
ที่เขาเขียนคอลัมน์ต่างๆนานาเขาน่าจะรู้ปัญหานี้แต่เขาไม่พูดถึง
เนาะ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะผมเห็นแต่คุยว่า ช่วงล่างนู่นนี่นั่น
ใช่ แบบควบคุมพวงมาลัยแม่นยำมากจริงๆไม่แม่นเลยนะ
เนี่ยฮะ
ไม่แม่นเลย เพราะว่าเวลาที่เลี้ยวปุ๊บ เราสั่งปกติเราก็ปล่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีมันนึกจะคืนก็คืนบางทีนึกไม่คืนก็ไม่คืน มันไม่เรียกว่าแม่นแล้วแหละ แล้วเครื่องดังไหม
ดังครับผมครบรถเลย ของพี่ดังไหมครับ
ดัง
อ๋อใช่พี่กับผมนี่ก็ ครบรถเหมือนกัน
ดัง
เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีระยะฟรีขนาดนี้ครับ อันนี้ถือเป็นระยะฟรีไหมครับพี่ ถือว่า
ถือว่าแต่ว่าของพี่นะ ปุ๊บ มันจะไม่เด้งกลับอย่างเงี้ยนี่ยังเด้งกลับบ้าง
ครับ